สวัสดีค่ะ มื้อนี้จิพามาเที่ยวนาพรรณภาเนาะค่ะ ก็จั่งซี้ล่ะ เดี๋ยวมาเลาะเบิ่งว่านาพรรณภามีหยังแหน่ค่ะ มี เดี๋ยวมาเลาะเบิ่งของไปกินค่ะ ต้นสีดา บักสีดาเนาะค่ะ หรือว่าบักฝรั่งนั่นเอง กำลังจีกำลังเป็นหน่วย บ่ได้ฉีดยาบ่ได้หยังเด้อจ้ะ บ่ได้บำรุงอิหยังเลย ปล่อยแบบธรรมชาติ ธรรมชาติ จั่งซี้ มันก็จะเป็นหน่วยขี้ลายๆค่ะ แต่ว่ามันก็จะแซ่บ เปรี้ยวๆ ส้มๆ แซ่บ เก็บบักสีดาไปกินค่ะ มีบ่อยู่บ่กี่หน่วยค่ะ หน่อไม้ โอ้โห หน่อไม้อยู่นาค่ะ เนาะ เป็นหน่อฮวกคือกันค่ะ นี่ หน่อสางหลาง บักหลายหนึ่งค่ะนี่ มีกินค่ะ กินได้ แต่อันนี้เพิ่นให้มันขึ้นลำ ว้าย ยี่สิบหน่อ สามสิบหน่อพุ่นละค่ะนี่ หลายคัก แก้วมังกรค่ะ เป็นหน่วย สุกแล้วค่ะ เก็บแล้วเป็นจั่งซี้เลย แก้วมังกร สุกแล้ว เป็นหน่วยอยู่จ้ะ แต่ก็ยังบ่ทันสุก นี่จ้ะ หน่วยมัน แก้วมังกรก็มีค่ะ ฝรั่งก็มี อันต้นบกม่วงแล้วจ้ะ พุ่มบักอันแก้วมังกรค่ะ นี่เป็นหน่วยอยู่ มาเก็บบักบวบต่อค่ะ อันนี้พุ่มบักบวบแล้วค่ะนี่ เดี๋ยวซองเบิ่งก่อน พุ่มบักบวบมีบ่ล่ะน้อนี่เนาะค่ะ พุ่นน่ะ หน่วยใหญ่คักบักบวบ แก่แล้วค่ะ เอาไปบ่ได้แล้ว เอาไว้เฮ็ดแนว บวบยักษ์ค่ะ บักบวบแฝดค่ะ ใหญ่ขนาดนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะให้เห็นเด้อนี่ เพีย บักบวบเด้อค่ะ พูดนะ บักบวบแฝดค่ะ ว้าด ใหญ่ขนาด แก่แล้วค่ะ เอาไว้เฮ็ดแนวค่ะ นู่นลูกอ่อนๆ เด็ดเลย หน่วยนี้ก็หน่วยบักใหญ่แล้วค่ะ นี่ค่ะ หน่วยบักบวบเฮา สวนบักนาวค่ะ เก็บบักนาวไปกินพร้อม เก็บบักนาว เป็นบ่ได้ฉีดยาบ่ได้บำรุงปานใดค่ะ ก็อาจจะหน่วยบ่งามไปแน่ ตอนนี้กำลังผัดหน่วยอยู่ พอได้กินพอได้ขายนิดหน่อยเนาะค่ะ อยู่สวนก็เฮ็ดนาพร้อม แล้วก็มีสวนบักฮวง สวนบักนาวค่ะ เฮ็ดหลายอย่างปลูก เก็บพริกไปกินพร้อมจ้ะ พริกบ้านเฮาแซ่บ พริกชี้ฟ้าค่ะ มาช่วงหน้าฝนก็จะเขียวซุ่มดีอยู่จ้ะ โอ้ยมาเก็บบักเขียบค่ะพี่น้อง ค่ะ ซ้ำนี่เอายังฮึเนี่ย
อืม
เอาแล้วเนาะ นี่ไปโบมเอาเนาะ ซ้ำนี่แหละนี่ โอ้ยบักเขียบหน่วยใหญ่ บ่มีได้ฉีดยาเด้อจ้าเนี่ย บ่ฉีดยาดอก ธรรมชาติ โอ้ นี่ จังสิค่ะเอาไปโบม เอาบ่ซ้ำนี่
เอา
นี่สวนน้อยหน่าค่ะ ปลูกอยู่น้ำคันแทนาเนาะค่ะ พุ่นอะ สวนน้อยหน่า ยาวไปพุ่นละค่ะ จากประมาณจากต้นจากยี่สิบต้นได้นี่แหละค่ะ เดี๋ยวจะเก็บ น้อยหน่า นี่ น้อยหน่า จำนี่เขาจะเอาไปโบมเนาะค่ะ นี่แหละ สวยแล้วนี่ซ้ำนี่กำลังรวยดกค่ะ แต่ว่าก็ยังอ่อนอยู่ เนี่ยค่ะ นกเจาะสุกแล้วเดี๋ยว สุกคาต้น เพีย
มันเบิ่งยากสีนี่
สีนี่มันเป็นสีสีเหลืองเนาะค่ะ น้อยหน่า หน่วยเหลือง
มันเบิ่งยาก
ๆดกค่ะ หมดมาใต้ต้น ซ้ำนี่ เอาไปโบมเบิ่งก่อนนะหน่วยนี่ ค่ะ หลายหน่วยอยู่ค่ะ หน่วยน้อยหน่า งาตำๆ ค่ะ หน่วยเหลือง เกือบสุกแล้วเนี่ยหน่วยนี่ เบื้องต้นนี้ค่ะ เพีย เว้ยสีอ่อนเนาะค่ะ สามสี่ห้าหน่วย หกหน่วย เพียค่ะ แม่นเบิดแล้วเนี่ยได้นี่ค่ะ หน่วยซ้ำนี่ค่ะ เอาที่เอาไป โอ้โห ลูกเบิ่มเลยลูกเนี้ย แต่ยังบ่สุกค่ะหน่วยนี้ อันนี้เป็นบักเขียบหนัง เนี่ยอันนี้ได้ เก็บเอา นี่หน่วยนี้หน่วยนี้ก็ได้อยู่เนาะ คือเด็ดยาก โอ้โห ลูกเบิ่มเลยลูกเนี้ย แต่ยังบ่สุกค่ะหน่วยนี้ อันนี้เป็นบักเขียบหนัง เก็บเอา นี่หน่วยนี่หน่วยนี่ก็ได้อยู่เนาะ คือเด็ดยากหน่วยนี้มัน เป็น หน่วยงามแท้เป็น เหลืองๆแดงๆค่ะ น่าจะโดนแดดนะ ที่เป็นแดงๆแบบนี้ <laughs> เก็บแล้วกิ้งตกน้ำค่ะ ตกให้นะ
สุกแล้ว
สุกแล้วเหรอ โอ้ อืม
สุกแล้วเนี่ยนี่
ก็อือหือสุกคาต้น สุกคาต้นเลย ต้นนี้ดกค่ะ ดกแต่ว่าก็ยังหน่วย บ่ทันแก่ปานใด หลายหน่วยคัก พู้นงาปุ่นก็แห้งหลายหน่วยค่ะ เนาะค่ะ หลายหน่วยหน่วยน้อย ยังบ่ทันแก่ เดี๋ยวจิหาหน่วยสุกคาต้นกินเบิ่ง หน่วยนี้ อันนี้ สองหน่วยนี่น่าจะได้แล้วค่ะ สองหน่วยนี่ ต้นนี้ค่ะป๊าด สีอ่อน ดกคักพุ่นนะคะ อือหืออุ้ยหน่วยบักไงนึงค่ะ ว้าว หน่วยนี่เนาะป๊าดโอ้ยสุกบ่นี่สุกแล้วค่ะ อุ้ย ปีออกค่ะ เนื้อสดๆเลย บักเขียบหนังค่ะเดี๋ยวลองซิมเบิ่งก่อนเนาะจ้ะ อือหือ หวานเจี๊ยบเลยค่ะต้นอะ หวานมากเลยอือหือ แกะ มือเปื้อนนิดนึงแต่ก็กินรส อือหือ หวานสุดยอดเลยอ่ะ อือหือ กิ่งมันกองลงหือดูน่ะ ทั้งไตราดดกขนาดเลยต้นนี่ แถมหวานพร้อม ป๊าดกิ่งนี่เด้อค่ะเพีย หน่วยบักงามนึงอุ้ยนี่ หน่วยนี่นุ่มแล้วค่ะเนี่ยจิสุกแล้วค่ะ เอาไปมื้ออื่นกินได้เลย โอ้ หน่วยนี่ก็ว้าเพีย หน่วยนี่สุกแล้วค่ะเนี่ยค่ะนุ่มแล้ว กินได้เลยเอาออกไว้ต่างหากสุกแล้ว สุกคาต้นค่ะ หน่วยนี่ก็มุบนี่มื้ออื่นกินได้เลย อื้อหือ เนี่ย อุ้ยต้น มาแล้วจ้าเก็บมาเรียบร้อยแล้วค่ะเนาะค่ะนี่แหละค่ะจากสวนของพรรณภาขาเลาะอันนี้น้อยหน่าสีทองค่ะ นี่ก็น้อยหน่าหนังนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นบักนาวค่ะที่เก็บมาจากสวนเนาะค่ะก็ ต้นน้อยหน่าก็มีประมาณจากยี่สิบต้นค่ะก็ได้ทั้งกินทั้งขายหลายรอบแล้วเนาะค่ะก็เก็บมาหลายรอบแล้ว ก็ อย่าลืมฝากติดตามคลิปต่อไปในเด้อจ้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ